วิธีแก้ปัญหาค่ะ ถ้าหากว่าผู้ชายของเราต้องการจะมีทั้งสองโลกไม่เลือกใครเลย แล้วก็ต้องการคบทั้งสองคน เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดี วิธีการที่1นะคะก็คือว่าคุณต้องพยายามเป็นคนเข้มแข็งก่อน คือถ้าใจอ่อนเนี่ยเสร็จเลยนะ คุณจะไม่มีวิธีในการแก้ปัญหานี้เลยนะ ไม่รู้วิธีการเจรจาด้วย ดังนั้นวิธีการที่1นะคะ เขียนออกมาค่ะว่าคุณไม่โอเคกับเขาเรื่องไหน เช่นบอกว่าไม่โอเคเลยที่ เขาให้มือที่3เนี่ยมาอยู่ที่คอนโดที่เขาเคยให้เช่า และตอนนี้เขาเอาผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมานอนที่คอนโดนั้น ข้อ2ค่ะคือเราต้องสื่อสารกับเขานะ แบบตรงไปตรงมาใช้เหตุผลเท่านั้นไม่ใช้อารมณ์ค่ะ ต้องคอยระวังเรื่องนี้ดีๆเลยนะ ต้องไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในพฤติกรรมของเขา แต่แค่บอกว่าตัวเราเนี่ยต้องการอะไร เป็นความปรารถนาของเราอะไรบ้าง เพราะเราต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการให้เขาเคลียร์กับมือที่3ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ ทำไมถึงเราต้องบอก deadline ด้วย เพราะว่าถ้าเราไม่บอก deadline เขาจะทำหรือไม่ทำก็ได้ถูกไหม และไอ้ความเจ็บปวดชอกช้ำใจของเรามันก็ยืดเยื้อไปอยู่เรื่อยๆนะคะ มันไม่มีการที่เป็น deadline ในการจบปัญหานี้สักที เพราะฉะนั้น deadline สำคัญมาก วิธีที่3ค่ะก็คือการติดตามผลค่ะเมื่อถึง deadline แล้ว นัดเจอเขาค่ะ แล้วก็ค่อยๆคุยกับเขาว่าสรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่ฉันขอไปเนี่ย เธอทำให้ได้หรือยัง ข้อ4ค่ะคือถ้าเขายังไม่มีการกระเตื้องอะไรเลย ทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิม ให้คุณตัดสินใจว่าออกจากความสัมพันธ์เถอะ เพราะว่าเมื่อเราขอไปแล้ว แล้วเขาไม่ยอมทำตามเรา มันแปลว่าเขาไม่ได้เคารพในความรู้สึกของเราในจิตใจของเราจิตวิญญาณของเราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเสียเวลาค่ะกับคนที่เขาไม่ได้เคารพเรา อย่าไปเสียเวลากับคนที่เขาไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของเรา นะเพราะฉะนั้นเดินออกมาเถอะ ถึงเวลานั้นเนี่ยไม่แน่นะพอเขารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเขากำลังจะสูญเสียคนอย่างเราไป เขาเลิกเลยนะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเอาจริง ผู้ชายกลัวค่ะ ดังนั้นอย่าไปกลัวก่อน ใช้วิธี4วิธีนี้ แล้วคุณจะได้พบคำตอบใหม่ๆที่คุณต้องการ และถ้าใครนะคะอยากที่จะมาเรียนรู้วิธีการที่ทำให้ผู้ชายเคารพเรา ต้องมาเรียนในคอร์สที่ชื่อว่า Dark Feminine สั่งสมองให้เขายอมคุณ สนใจทักโค้ชได้เลยค่ะ